ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายวันเสาร์ประจำวันนี้ มีความตั้งใจไว้ว่าจะบรรยายในชุดสิ่งที่ท่านทั้งหลายยังไม่รู้จัก ต่อไปตามเดิม คือสิ่งที่เรียกว่าอนุปุพพีกถา ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคนรู้จักเราก็ยังไม่รู้จัก อนุปุพพิกถาคือการบอกตามลำดับ ให้รู้ไปตามลำดับเพื่อให้จิตใจเกลี้ยงเกลาไปตามลำดับไปตามลำดับ ไปจนถึงกับว่าอยากจะ บรรลุนิพพาน ที่ไม่อยากบรรลุนิพพานก็ติดอยู่ที่ ครึ่งทาง โดยเฉพาะก็คือสิ่งที่เรียกว่าสวรรค์ เขามีทานมีศีลแล้วก็มีสวรรค์แล้วก็ติดอยู่ที่สวรรค์ ไม่มองเห็นโทษของสวรรค์ ก็ไม่มองเห็นประโยชน์ของนิพพานมันติดกันอยู่ที่นี่ ทั้งนั้นแหละ จะเรียกว่าเป็นอนุปุพพมันคากันได้คือหนทางที่ต้องเดินไปตามลำดับก้าวเดินไปตามลำดับ แล้วมันก็เดินไปไม่ได้ เพราะว่ามันติดอยู่ที่จุดหนึ่ง คือสวรรค์ ข้อที่ว่าท่านยังไม่รู้จักนั่นน่ะ ก็หมายความว่าท่านยังไม่รู้จักว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านได้ใช้แก้ปัญหา สำหรับให้คนที่ออกบวชนั่นน่ะ ดำเนินไปโดยสะดวกไม่ติดนั่นติดนี่ มีจิตใจมุ่งต่อพระนิพพานได้โดยสะดวก ให้เห็นว่าทานและศีลทำให้มีสวรรค์แล้วก็สวรรค์นั้นก็มีโทษ อยากออกจากโทษออกจากโทษก็ต้อง เห็นอานิสงส์ของการออกไปเสียจากสวรรค์ เหล่านี้เราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่เคยมีอยู่ เราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์เคยทรงใช้ เราไม่รู้ในแง่ที่ว่าเรานี่มันติดตันกันอยู่ที่นี่เรามันติดตันกันอยู่ที่นี่มันมีถึงสามแง่แง่ที่ไม่รู้ ว่าพระพุทธองค์เคยทรงใช้ นำสัตว์ออกไปได้ เราไม่รู้เราไม่รู้เราเป็นติดกันอยู่ที่นี่ ประตูนี้เปิดออกไปไม่ได้ คือเปิดออกไปก็พบทางหนทางที่เดินไปไม่ได้ มันก็มีเสน่ห์ทั้งที่ต้นทางและที่กลางทางมีเสน่ห์จับยึดผู้เดินทางไว้ที่ต้นทาง ทั้งที่ กลางทาง อุปมาอันหนึ่งก็คือว่า เป็นเครื่องซักฟอกจิตใจ เหมือนกับ เครื่องฟอกผ้า ที่เราใช้ฟอกผ้ากันอยู่มีอะไรบ้างนั่นแหละเมื่อฟอกเสร็จแล้วก็ผ้านั้นก็สะอาด พร้อมที่จะย้อมได้ เดี๋ยวนี้สิ่งสกปรกคือความหลงในสวรรค์มันติดอยู่มันเอาออกไม่ได้ จิตใจก็ไม่พร้อมที่จะออกไปจะอุปมากันอย่างนี้ก็ได้ ทานเนี่ย ศีลปฏิบัติกันแล้วได้รับผลเป็น ตามสมควรแก่การปฏิบัติ ทานชนิดยึดถือศีลชนิดยึดถือก็ได้สวรรค์ชนิดยึดถือเป็นกามคุณ อย่างมนุษย์ก็ได้อย่างสวรรค์ก็ได้ ถ้าไม่ยึดถือ มันก็ไม่เป็น สวรรค์ชนิดนั้นคือไม่เป็นเหวที่ขวางทางอยู่ จะต้องเห็นว่าสวรรค์นั้นน่ะเป็นสิ่ง กักกันคน ไม่ข้ามไปได้ และจิตตันอยู่ที่นี่ ไม่อย่างมากจึงกับเป็นเหวที่ว่าตกแล้วก็ตายอยู่ที่นั่น เมื่อเห็นโทษของสวรรค์ชนิดนี้แล้วก็มีความประสงค์จะออกไปให้ได้อยากจะหลุดพ้นไป จึงจะมีความพอใจในการที่จะบวชพอใจในการที่จะมีนิพพาน อยากออกจากวัฏฏะสงสาร เมื่อพวกเราไม่มองเห็นความจริงข้อนี้ มันก็ออกไปไม่ได้มันมึนเมาอยู่ที่ทุกๆเรื่อง ที่เป็นเรื่องอาศัยโลก บาลีเรียกว่าเคหสิตะอาศัยเรือนอาศัยบ้านเรือนเป็นไปเพื่อบ้านเรือน เป็นไปเพื่ออยู่กันในบ้านเรือนนี่เรียกว่าเคหสิตะ มันไม่ได้เป็นไปเพื่อเนกขัมมสิตะคือออกไปเสียจากโลกออกไปเสียจากบ้านเรือน นี่คือใจความ สำคัญของเรื่องนี้ ศีลสมาธิปัญญานั่นโดยแท้จริงเป็นเรื่องที่จะนำออกไปเสียจากบ้านเรือน ก็ยังมีผู้สามารถนำมาใช้ เพื่อประโยชน์อย่างบ้านเรือนมีศีลก็เพื่อว่าได้สวรรค์เป็นต้น แม้แต่มีสมาธิก็เพื่อเอาประโยชน์กันในโลกนี้ แม้ว่าจะไปได้เป็นพรหมก็ยังติดตันอยู่ในตัวกูของกูออกไปไม่ได้มันก็มีอาการคล้ายกับอยู่ในบ้านเรือนอย่างหนึ่งเหมือนกัน ปัญญานั้นสารพัดที่จะใช้อะไรก็ได้อยู่ในเรือนก็ได้ออกไปจากเรือนก็ได้ ศีลสมาธิปัญญาจึงถูกใช้กันในทั้งสองความหมายคือเพื่อจะสนุกสนานอยู่ใน โลกหรือในเรือนนี่ก็ได้ จะออกไปเสียจากเหย้าเรือน ก็ยังได้ ทางที่จะออกไปตามลำดับมีอยู่ดังที่กล่าวแล้ว มันไม่ได้ลึกลับอะไรแต่ถ้าไม่มองก็ไม่เห็น ถ้าไม่มองให้ดี ก็ไม่เห็นเหมือนกัน ไม่มองยิ่งไม่เห็น ถ้ามองไม่ดีมันก็ยังไม่เห็นอยู่นั่นแหละ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือว่ามีทาน การทำความดี ให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในโลกแล้วก็มีศีล อยู่ในโลกด้วยความมี เกียรติมี ทุกอย่างที่ในโลกเขานิยมกัน ต้องได้ต้องการผลอะไรในทางที่จะเป็นไปอย่างโลกโลกมันก็ได้ นี่คนเราที่ยังติดกันอยู่โดยมาก อุตส่าห์ศึกษาแล้วเรียนมีการมีงาน ทำให้ได้เงินมากๆตั้งสถานะ ไว้ได้สูงๆมีการเป็นอยู่แข่งกับเทวดานี่มันก็ติดกันอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเห็นว่านี่มันยัง ยุ่ง สวรรค์ในโลกนี้ก็ดีสวรรค์ในสวรรค์นู้นก็ดียังยุ่งด้วยกันเนี่ยคือยังยุ่งด้วยกามคุณกามารมณ์ ยังร้องไห้หัวเราะเมื่อคนทั่วๆไป มันก็มองกันไปในแง่หนึ่ง ว่าต้นเหตุลำบากยุ่งยากว่ามันคือกามารมณ์นี่เอง ยุ่งยากลำบากที่นี่ ยุ่งยากลำบากแม้ว่าใน ส่วนที่ไม่ควรจะยุ่งยากลำบาก ทำให้พี่น้องฆ่ากันก็ได้ ให้ลูกหลานฆ่าพ่อแม่ก็ได้ถ้ามันหลงไหลในกามารมณ์มากเกินไป ก็เป็นอันว่ามีโทษเห็นโทษนี้แล้วก็อยากจะพ้นออกไปเสีย ไม่อยากจะเกี่ยวข้อง กับสิ่งเหล่านี้ มันก็ออกไปได้ ทีนี้เรื่องที่ว่าจะออกไปนี่มองด้วยเนี่ยเป็นสามชั้นสี่ชั้นอยู่นะหลายชั้นที่จะออกไปจากไอ้เรื่องยุ่งๆเหล่านี้ จะออกไปบวชซะเลยออกไปบวชจากญาติจากเรือนซะเลยมันก็ได้ก็เป็นอันหนึ่ง แต่มันยังมีหน้าที่ว่าอยู่ในบ้านในเรือนนี่แหละจะหาความสงบสุขอยู่ในบ้านในเรือนไม่ได้ออกไปบวชอยู่ที่วัดนี่มันก็ยังทำไม่ได้อะ จะแสวงหาความสงบอยู่ในบ้านในเรือน ก็ยังทำไม่ได้ มีเรื่องของกามารมณ์รบกวน จะไปหานิพพานโดยแท้จริงมันก็ยิ่งไม่ได้ เป็นอุปสรรคให้ออกไปไม่ได้ ออกชนิดที่ ใจออกตัวยังอยู่ในบ้านในเรือนก็ออกไม่ได้ ออกไปทั้งกายทั้งใจก็ออกไม่ได้ แม้ชั่วคราว ออกหมดสิ้นเชิงเป็นมุ่งหมายพระนิพพานก็ออกไม่ได้ นี่รวมความว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ให้ออกเป็นสิ่งที่ไม่ให้ออก มันเป็นเหมือนกับว่า เหว ที่ต้องข้าม ด้วยความยากลำบากแล้วก็ตันหัวไม่ข้าม หรือไม่คิดจะข้าม หรือบางทีข้ามไม่เป็นก็ตกเหวตายตกเหวตาย นี่คือ โทษของสวรรค์ ข้อนี้สำคัญมากที่พระพุทธเจ้าท่านได้ใช้และประสบความสำเร็จ คือท่านทรงกระทำให้คนที่ออกบวชทุกคนมองเห็นข้อนี้มองเห็นทั้ง ห้าข้อนี้ ท่านรีบทำให้เห็นในความจริงของห้าข้อนี้ ฉะนั้นมันจะถอยหลังมันจะถอยหลังมันจะไม่แน่นอน ถ้าคนที่มีสติปัญญาแท้ๆเนี่ยพอออกบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าก็รีบสอนอธิบาย ข้อนี้ ทานศีลให้ได้สวรรค์สวรรค์นั้นมีโทษอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็ ออกมาเสียจากโทษเหล่านั้น เมื่อเขามองเห็นตามนี้เขาก็เบื่อเองไม่อยากวกกลับไปหาบ้านเรือนที่ออกมาหยกยกออกไม่ได้หยกยก ปรากฏในเรื่องราวเป็นอันมากที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านได้ใช้ธรรมะ ห้าข้อนี้อธิบายให้ฟังเรื่องทานเรื่องศีล เป็นเหตุให้ได้สวรรค์สวรรค์นั้นมีโทษ ทำให้เกิดความยุ่งยากลำบาก ที่เรียกว่า เวียนวนอยู่ในวัฏฏะ ออกต้องการออกไป ไม่มีทางที่ กุลบุตรเหล่านั้นจะย้อนกลับไปบ้านเรือนได้ ยังไม่มีมากในพระบาลี พวกเราไม่เคยพบกับสิ่งเหล่านี้ เลยไม่รู้จัก แถมไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเคยใช้สิ่งเหล่านี้ธรรมะเหล่านี้ เลยยังไม่รู้จักในแง่ที่ว่า เราเองก็ออกไปไม่ได้ก็เพราะ สิ่งเหล่านี้ ที่ออกไปได้ครึ่งทางติดอยู่แค่สวรรค์ นั่นแหละเป็นอันว่า สิ่งที่ท่านยังไม่รู้จักในหลายหลายอย่างที่ได้บรรยายมาแล้ว20-30 อย่าง วันนี้ก็แถมเข้ามาเรื่องหนึ่งคือเรื่อง สิ่งที่ต้องรู้จักตามลำดับรู้จักตามลำดับและจะออกไปได้จากวัฏฏะสงสาร ที่ใจความย่อๆมีเท่านี้ ฝนนี่ก็บังคับให้บรรยายกันแต่ใจความย่อๆอาตมาก็ต้องขอหยุดการบรรยายไม่ต้องยุ่งยากลำบากเพราะฝนจะเทลงมารดเอา เพื่อขอยุติการบรรยาย เพื่อคุณเจ้าทั้งหลายจะสวดบทสาธยายหรือไม่ก็ตามใจ เป็นว่ายุติการบรรยายไว้ในที่นี้แต่เพียงเท่านี้